ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ต้องบอกว่าน่าเอ็นดูปนสงสารมากเลย เพราะว่าลูกช้างแรกคลอดเลยนะคะ แม่ไม่มารับสามวันแล้วคือเขาพลัดหลงมา
อืม
แล้วก็ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนั้น ตอนนี้เจ้าหน้าที่วางแผนในการหาแม่บุญธรรมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้ลูกช้างอาจจะไม่แข็งแรงได้นะคะ ไปดูภาพกันหน่อย เป็นลูกช้างป่าแรกเกิดค่ะ อายุ ประมาณไม่ถึงหนึ่งเดือน แล้วก็อยู่เป็นเพศผู้นะคะ
โอ้
สูง เก้าสิบ เซนติเมตรเองเนี่ยค่ะ
ตัวยังเล็กๆอยู่เลย
ตัวยังน้อยๆอยู่เลยนะคะ ยังเดินไม่ค่อยคล่องเลย ขนาดรอบอกประมาณร้อยเซนติเมตร พลัดหลงจากโขลง แล้วก็เดินวนเวียนอยู่แนวชายป่าระหว่างเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน กับป่าสงวนแห่งชาติคอนบุรี ติดกับไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านนะคะ อยู่ในอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ห่างจากแหล่งชุมชนไปประมาณ สาม กิโลเมตร ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา คืบหน้าล่าสุดค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานให้ข้อมูลว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะที่ลูกช้างพลัดหลงจากฝูง
ครับ
แต่ว่าโชคดีที่มามีคนมาแจ้งเบาะแสเอาไว้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะถูกสัตว์อื่นทำร้ายไปก่อนได้นะคะ
โดยทีมสัตวแพทย์ก็ทำการปฐมพยาบาลลูกช้างนะครับทำแผลบริเวณสะดือที่รกขาดแล้วก็ใส่ยาตามร่องรอยที่เกิดแผลถลอกตามร่างกายตอนนี้แผลเริ่มแห้งแล้วนะครับรวมถึงปกติลูกช้างเนี่ยต้องกินนมแม่ใช่ไหมตอนนี้แม่ไม่อยู่ทำยังไงก็เลยต้องชงนมผงสอนให้ลูกช้างกินฮะ
ใช่ค่ะ อ่า
ก็เริ่มตอนแรกก็เหมือนกับจะต่อต้านนิดนึงแต่ว่าต้องบังคับกันแหละคุณผู้ชมตอนหลังเริ่มกินได้แล้วขับถ่ายได้ตามปกติแล้วอาการทุกอย่างร่าเริงครับซุกซนอยากรู้อยากเห็นเหมือนกับลูกช้างปกติแต่มีอาการเจ็บที่ขาหลังด้านขวาเล็กน้อยฮะ
อ่าที่กินนี่อาจจะไม่ใช่อะไรหิว
เออต้องกินแล้ว
<laughs> ไม่ได้กิน หิวนะคะ แต่ว่ายังไงก็ยังคงต้องจำกัดบริเวณให้ลูกช้างป่าอาศัยอยู่แถวนี้ไปก่อน เพื่อยังมีความหวังนะ ว่าแม่ช้างจะกลับมารับเข้าโขลงอีกครั้ง แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกไร้วี่แววเลยหมดหวัง ไม่มีทีท่าว่าแม่ช้างจะกลับมานะคะ ดังนั้นก็เลยเตรียมพิจารณาเคลื่อนย้ายลูกช้างตัวนี้ไปดูแลที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานที่อยู่ใกล้เคียงกันอนุบาลให้ลูกช้างแข็งแรงดี แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะไปหาแม่รับหรือว่าแม่บุญธรรมมารับเลี้ยงลูกช้างตัวนี้ต่อไป
อืม ครับ
คือมันไม่ใช่ปัจจัยแค่นมหรือว่าอาหาร แต่ว่าเรื่องของการใช้ชีวิตที่เขาจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมของช้างจริงๆอะค่ะ
เออ
มันก็สำคัญกับเขาเหมือนกันนะคะ